แซ่บกรอบมาก สวัสดีค่ะ มื้อนี้ชวนกินอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้เมนูเด้อค่ะ อยากกินอะไรแซ่บๆ อีกแล้วค่ะ ตำขนมจีนค่ะ ตำขนมจีนแล้วก็มี อันนี้ก็จะเป็นผัดเห็ดด้วยค่ะ ผัดเห็ดน้ำมันหอยแล้วก็ข้าวสวยด้วย แต่ว่าขอกินตำขนมจีนก่อน ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะมื้อนี้ ปาติโท เอามันแบบซาวแบบ เป็นแบบเหนียวนุ่มคือเก่าค่ะ ขนมจีนเส้นเหนียวนุ่มเหมือนเดิม กินแล้วก็แซ่บค่ะแบบนี้ ขอจานด้วย นัวแฮง กรอบ แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง อร่อยเนาะ พันใส่กัน พันใส่กันกับอันกระเจี๊ยบ เจี๊ยบอ่อน เข้ากันครับ แซ่บนำ กรอบด้วย กระเจี๊ยบกรอบมาก น้ำตำบักหุ่งแบบนัวๆ ซาวน้ำตำบักหุ่งใส่ ราดลงไปแบบนัวๆ เลย ฉ่ำๆ ขออนุญาตใส่ช้อนด้วยตัวนี้ ทั้งมือทั้งช้อนค่ะ หอมผักนาว ผักก็มีผักแบบ มื้อนี้ครึ้มเด้อค่ะ ฝนตกริน ฝนรินค่ะ ฝนรินปรอยๆ เลย นึกว่าน้ำหยัง ที่แท้ฝนริน ข้าวเอาไว้บ่ได้ค่ะ เอาไว้ทางข้าง เผ็ดอยู่ เผ็ดแต่ว่ากะสู้ อันนี้เห็ด คือจับไปจับมาแท้บัดนี้ อยากบอกว่ามันแซ่บ เต็มมือ ส่วง วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ